ส่วนศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ยังมองกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้แล้วนะคะ เพราะว่าฝ่ายค้านเองยอมถอยนะคะ ยอมถอยตัดชื่อทักษิณออก แล้วก็ใช้คำว่าบุคคลในครอบครัวแทนค่ะ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มมีการซักฟอกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ตามข้อเสนอของรัฐบาลค่ะ ที่รัฐสภานายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าขณะนี้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจฉบับแก้ไขต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายณัฐพงศ์บอกว่าการแก้ไขครั้งนี้ขีดชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ใช้คำว่าผู้เป็นบิดาออกโดยเปลี่ยนเป็นบุคคลในครอบครัวแทนนะคะใช้คำนี้ซึ่งก็เชื่อว่าประธานสภาจะบรรจุญัตติดังกล่าวเข้าสู่วาระโดยไม่มีปัญหาใดๆและสามารถเปิดอภิปรายได้ ยี่สิบสี่ มีนาคมตามข้อเสนอของรัฐบาลค่ะ